สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องเงินตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเบิกจ่ายเงินตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ พศสองห้าห้าศูนย์
การครับมีกระทรวงทบวงกรมสำนักงานหรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐทั้งในราชการ บริหารส่วนกลาง และราชการบริหารส่วนภูมิภาคข้าราชการข้าราชการพลเรือนว่าตามกฎหมายเงินเงินตอบแทนเงินที่จ่ายให้แก่ข้าราชการปฏิบัติตามหน้าที่ปกติโดยงานส่วนใหญ่ต้องปฏิบัติในสำนักงาน แต่ได้ปฏิบัติ งานนอกเวลาราชการ ในที่ตั้งสำนักงาน เวลาราชการคือ แปดโมงจุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกนาฬิกาจุดสามศูนย์ น นะครับวันทำการคือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันหยุดราชการคือวันเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดราชการประจำสัปดาห์ที่ส่วนราชการกำหนดไว้เป็นอย่างอื่น และวันหยุดประจำปีหรือวันหยุด พิเศษอื่นๆที่คณะรัฐมนตรีกำหนดให้เป็นวันหยุด ราชการนอกเหนือจากวันหยุดราชการประจำปี การปฏิบัติงานเป็นผลัดหรือกะ การปฏิบัติงานประจำหน้าที่ของราชการใน ส่วนราชการนั้นๆ ซึ่งจัดให้มีการปฏิบัติ งานผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน กันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วงเวลาปฏิบัติงานการปฏิบัติงานในผลัดหรือกะ ต้องมีเวลาไม่น้อยกว่า แปด ชั่วโมง โดยรวมเวลาหยุดพัก
การปฏิบัติงานนอกเวลาราชการต้องได้รับอนุมัติจากหัวหน้าส่วนราชการ โดยให้พิจารณาเฉพาะเวลาที่จำเป็น เพื่อประโยชน์ของราชการเป็นสำคัญคำนึงความเหมาะสมและสอดคล้องกับระบบ และวิธีจัดการ งบประมาณมุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์ของส่วนราชการ กรณีที่มีราชการจำเป็นเร่งด่วนต้องปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ โดยยังไม่ได้รับอนุมัติ ตามวรรคหนึ่งให้ดำเนินการขออนุมัติจากผู้มีอำนาจโดยไม่ชักช้า และให้แจ้งเหตุแห่งความจำเป็น กรณีข้าราชการได้รับคำสั่งให้เดินทางไปราชการตามระเบียบสำนัก นายกรัฐมนตรีว่าด้วยการอนุมัติให้เดินทางไปราชการและการจัดการประชุมของทำงานราชการ พศ สองห้า สองสี่ ไม่มีสิทธิได้รับเงินตอบแทน เว้นแต่ได้รับอนุมัติให้ปฏิบัติงานนอกเวลาราชการก่อนการเดินทาง
การเบิกเงินตอบแทนให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และอัตรา การปฏิบัติงานนอกเวลาราชการในวันทำการ มีสิทธิเบิกเงินตอบแทนได้ไม่เกินวันละสี่ชั่วโมง ในอัตราชั่วโมงละห้าสิบบาท การปฏิบัติงานในวันหยุดราชการ มีสิทธิเบิกเงินตอบแทนได้ไม่เกินวันละเจ็ดชั่วโมง ในอัตราหกสิบบาท การปฏิบัติงานนอกเวลาราชการหลายช่วงเวลาภายในวันเดียวกัน ให้นับเวลาปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ ทุกช่วงเวลารวมกัน เพื่อเบิกเงินตอบแทน สำหรับวันนั้น การปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ มีสิทธิได้รับค่าตอบแทนอื่นของทางราชการสำหรับการปฏิบัติงาน นั้นแล้วให้เบิกได้ทางเดียว
การปฏิบัติงานดังนี้ที่ไม่อาจเบิกเงินตอบแทนได้ คือการอยู่เวรรักษาการตามระเบียบว่าด้วยการรักษาความปลอดภัย ไม่มีสิทธิเบิกเงินตอบแทนการปฏิบัติงานไม่เต็มชั่วโมง การควบคุมดูแลการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการ ให้ผู้ปฏิบัติงานนั้นเป็นผู้รับรองการปฏิบัติงานให้รายงานผลการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการต่อผู้มีอำนาจอนุมัติ หลักฐานการเบิกเงินตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการเป็นไปตามกรมบัญชีกลางกำหนด